พระครูธรรมจักรเสมารักษ์เจ้าคณะตำบลเสมาเขตสองเจ้าอาวาสวัดธรรมจักรเสมารามกองงานเลขานุการเจ้าคณะอำเภอสูงเนินจัดเตรียมสถานที่ต้อนรับรัฐมนตรีว่าการกระทรวง วัฒนธรรมวันที่หนึ่งกรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดเวลา แปดนาฬิกาสามสิบนาทีถึง เก้านาฬิกาสิบห้านาทีและเตรียมงาน
เมือง
เทศกาลไหว้พระนอน สิบสอง กรกฎาคมถึง สิบสี่กรกฎาคม
ดำรงเนินนานมาพันปี
สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ณ วัดธรรมจักรเสมาราม ตำบลเสมา อำเภอสูงเนิน จังหวัดนครราชสีมา
เมืองโบราณ ดำรงเนินนานมาพันปี เป็นเมืองเก่าแก่และพร้อมมี วัฒนธรรมที่สูงล้ำเกินบรรยาย สถานที่งามล้ำ เด่นนำพระพุทธไสยาสน์ใหญ่ เมืองเสมาคือสูงเนินไม่ไกล คู่ชาติไทย ครั้งโบราณนานกาล ทวาราวดี นั้นมีเรื่องราวตามตำนาน คู่บ้านคู่เมืองมาช้านาน งามโบราณสถานก่อสร้างด้วยหินทราย ธรรมจักรงามนัก บ่งชัดพระพุทธธรรมยิ่งใหญ่ แดนธรรมะว่าภูแก้วเลิศไกล ประวัติไทย ยั่งยืนควรเชิดชู เด่นงามปราสาทเมืองแขกโนนกู เทวสถานของฮินดูรู้กัน งามเลิศนั่นศิลปะสร้างสรรค์ อีกเมืองเก่านั้นชื่อเสียงเลื่องลือระบือไปไกล รวมดวงใจ เทิดในศาสตร์ศิลป์ดังจำนง งานกินข้าวค่ำควรดำรง ประเพณีมั่นคงส่งเสริมแดนแห่งธรรม น้อมจิตรวมใจ เทิดไว้ให้ยืนยงคงมั่น น้ำสูงเนินของไทยทั่วกัน ดังสวรรค์ สรรลงมาให้เรา เด่นงามปราสาทเมืองแขกโนนกู เทวสถานของฮินดูรู้กัน งามเลิศนั่นศิลปะสร้างสรรค์ อีกเมืองเก่านั้นชื่อเสียงเลื่องลือระบือไปไกล รวมดวงใจ เทิดในศาสตร์ศิลป์ดังจำนง งานกินข้าวค่ำควรดำรง ประเพณีมั่นคงส่งเสริมเด่นแห่งธรรม น้อมจิตรวมใจ เทิดไว้ให้ยืนยงคงมั่น น้ำสูงเนินของไทยทั่วกัน ดังสวรรค์ สรรลงมาให้เรา